สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทุกท่าน
สวัสดี
ทุกคนเนาะ
ตอนเช้าเช้า
ตอนเช้าของวันอาทิตย์นะครับ ที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมนะครับ ปีหกห้าเนาะสายนัด วันนี้บรรยากาศหมอกครับ หมอกเต็มไปเลยเนาะ ครับวันนี้มาปะกันนะครับ เจ้าเจ้าบ่าวใช้สาวแนทนะครับ คนมักลอกปลาบ่าวเหนือพาลุยนะครับ
ไปลุยเห็ดกันต่อ
ต่อกันตะวาเนาะ ปลาตะวาเนาะสาวแนทเนาะ
เราจะพาไปเมืองหมอเฮาปกไว้ว่านจ้ะไปใหญ่บ่ไป
ครับ ไปสาวแนทปลาเลยปลาเลยพ่อแม่พี่น้องไปเลยครับ
มามามา
อ่าเจอไข่แล้วครับ มันมันมัน แรกแรกแหกมันเนาะ นี่ไข่สาวแนท
สองไข่
ไข่งามๆเนาะ ฝนก็ตกปล่อยๆครับคืนมันตกนะครับ ตกคืนหุ่งเนาะ เข้าแจ้ง
ไปปล่อย
ที่
<laughs> เพิ่นเก็บไข่เฮาเก็บตุ่มเนาะ
แขกมันเก็บกันเนาะ วันนี้มีหมูละ <laughs> มีหมูเหงาแล้วเนาะวันนี้เนาะ ใส่เน็ตก่อยเนอะ หมื่นนะ ฝนตกมาหมื่น หมอกลงครับ
อ้าวมาเลย
เจอเห็ดละโงก นี่ไข่นะนี่นี่เป็นตูมเนาะ นี่ตูมครับ
อันนี้ไข่อะเอาไข่ก่อนเนาะ
เอาไข่กันไป เอาไข่กันเนาะ
นี่จ้า
ตูมงามอยู่เนอะ ตูมทั้งบ้าน
มีทั้งตูมมีทั้งบาน
วันนี้บรรยากาศดีครับ อากาศเย็นแต่ว่าร้อนขนาดเนาะสาวเนี่ยเนาะ
เจ้า วันนี้ฝนตกอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ
วันนี้ ฝนตก อืม ยังไงก็รักษาสุขภาพกันเนอะ ทุกท่านทุกคนนะครับตรงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบึกฝนตกบึกแดดร้อนเนาะ ไปนี่สองไข่ครับ
สองไข่อะ อึ๊บ นี่ฝนตกถือเนาะ
อืม
ดอกสดชื่นแต่ว่า เปื่อนจ้ะนี่
เพื่อนหน่อย เพื่อนมันตกแห้งเนาะ ดินมันกระเด็นก็ใส่เนาะ อืมไม่เจอแต่ไข่เนาะ
ก็ยังเป็นไข่เรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะกำลังออกมาใหม่
อืม เจอไข่ครับ สวย รุ่นจิ๋วครับนี่ <laughs> สองพี่น้อง อยู่ด้วยกันนี่ หมื่นครับเปลี่ยนน้ำเนาะ นี่ กำลังเก็บเห็ดกับสาวเน็ตครับบ่อไทยบ้าน อืม
พอมีคนมานำเฮ็ดกับบ่หลายเนาะจ้ะ
<laughs>
<laughs> มื้อนี้คือบ่ใครเห็นออก
นั่นทำตูม
อันนี้เป็นสิบ้านนะจ๊ะนี่
อืม ดอกที่งามนะสาวเน็ตเนาะ
ดีดอกนี้ดอกสวยอยู่จ้ะ
อืม วันนี้เขาจะไปหลายปลายก่อนสาวเน็ตเนาะ
เอาไปไหนไข่หนึ่ง <laughs> เขาจะไปร้านนั่นนั่นอยู่จ้ะโอ้หุ่นดอกหน่อยเพิ่น
อืม
เขาจะไปร้านร้านอย่างนะ
หลายปลา
ร้านโคก
ฝนตกเย็นสบายครับวันนี้
ฝนตก มา งัด สองไข่กันตัวนี้
ดูสินะครับ
จ้ะ จีดินมานี่ มานี่ฝนตกเปื้อน
เห็ดด่านจีจีครับ สามจี
ออกใหม่เนาะแต่ว่านี่บ่เห็นเลยนะ
อืม
สามดอกงาม
บานงามอยู่ครับ สวยอยู่เนาะ
เจออีกหนึ่งจุ่ม ยังเป็นลา
นี่เจอห่างๆครับเนาะ
เอ้ยไม่ใช่ เป็นหนอน
อืม
หนึ่งดอก
นี่เป็นห้องละโงกเนี่ยขาวคำใจ
โอ้ขาวโอ้
สีออกน้ำตาลเนาะ เจอทีละตูมละตูม <laughs> อ้าวเจอทำดอกครับ
เอ๊ะทำไมมีทีละดอก <laughs> เก็บจะได้นี่เก็บแต่ละดอก <laughs> เก็บบ่มวนคือของว่าได้เนาะจ้ะ
<laughs> อืม
อืมแต่เกิงตาเหรอเด้อ อืม
บานครับนี่
บ้านก็เอาจุ่มก็เอาด้วยจ้ะมื้อนี้ฝนตกใส่
ปวกตับ
บวกตาบหนึ่งดอก
เขาเอาปิ้ง
ปิ่งตำปนหวานหวานเนาะ
ตำปนหวานครับแค่นี้นะ อันนี้ครับนี่เปิดไปซ่อนเฮ็ดมา
ไข่หานบ้านเฮาก็ออกอะ
ไปใต้เนาะ ลุง
ไข่หานบ้านบนก็ออกอะ
นี่เปิดไปใต้มาสันแน่เนาะ
ใต้แต่สองทุ่มได้ตะกร้าเดียวคุ้มไหมเนี่ย
สองทุ่ม อันนี้นี่
นี่ก็เฮ็ดทั้งนั้นจ้ะนี่
นี่เป็นฮับซื้อมาเนาะ ว่าครับ
ปาด เนี่ย
มีตูมตูมมันเนาะ
เห็ดดานหลายๆ
นี่เป็นเอาไปขายทั้งดุ่มครับเนาะ
เนี่ยบ้านเฮาโลสองร้อยเนาะ
มี
ดอกสดเนี่ย
ดอกงามๆอยู่เนาะ
เนี่ยบ่าวชายนั่งเฝ้าเห็ดบอกไปเอาเห็ดบ่
เอาหูมองมาเนาะ
หน้าหน้ารถไหนเนาะ
นู่นก็เมาเฮ็ดดัน
เห็ดละโงกครับ วันนี้เจอแต่ดอกเดียวดอกเดียวเนาะ
<laughs> มื้อนี้มีแขกมาหาเพิ่นบอก
อืม
เพิ่นบอกกระตือรือร้นเกิด <laughs> เขาเอาไปผู้สองอัตราแล้วเนาะ
บานครับนี่
บ้านหน่อย
บานหน่อย เหมือนลมเลยเนาะ เหมือนจ้อง
<laughs> กำลังจะกางห่มเนาะ
อืม
เอาเดียวอี
โอ้ ดอกเดียวผมแล้วครับ <laughs> เห็ดปลานี่ชอบสันโดษเนาะ อ่าวันนี้สรุปผลงานครับ <laughs> สาวแนท
วันนี้มีแขกรับเชิญเด้อจ้า
ครับ แขกรับเชิญมาไก่ครับ
เจ้า เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้แขกรับเชิญมาไกล
นี่อ้าวผลงาน
พามาหาเห็ดสายจ้ะมื้อนี้ขึ้นมาสายกันบ่ทันเพิ่น
ครับ ปลาไทยบ้านครับต้องแพงเนาะครับ
เจ้า วันนี้มาลุยหาเก็บเห็ดตะมงโก้ง <laughs> เห็ดละโงกเจ้า
<laughs> ทางเชียงใหม่ว่าดอกงามก่อยเนาะ
เจ้า
ตรงนี้ครับ
<laughs> ครับ
ดอกงามดีเจ้า
ดอกใหญ่อยู่เนาะ นี่ของเบาไทยบ้านครับนี่ โอ้
อืม
เห็ดตับดอกจะใหญ่เนาะนะ
เห็ดปวก
ปวกตับ
ตับ
เห็ดละโงกเห็ด
อืมละโงกเห็ดตะไคร้นะครับ นี่ของน้องแพงครับ
เจ้าของแพงเจ้าเห็ดละ
น้องแพง ฮักบ้านนาครับ
อ่าเห็ดหลายอย่างเจ้าเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดปวกก็มีเจ้าอ๋อ
ครับ โอ้ได้เห็ดปวกเลยจ้ะ <laughs>
เจ้าเห็ดบวกดำ
อืม
นี่ของเบาไซสาวแนทเนาะ
นี่จ้ะ
ได้เห็ด อืม
หมานอยู่
มันอยู่
เครื่องตาซ้ำกันเลย
ครับ ช่วงเจ้าเนาะช่วงตอนเจ้าเขามาตั้งแต่ตีตีห้าแล้วเนาะตีห้าครึ่งอืม
ที่หายังบ่ทันเห็นบ่จ้าที่ทายให้ให้มึงวังนึงเนี่ยที่เขาเอาไปเป็นสอง
อืม อืม
ตะกร้ารถเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้หมุน
ครับสำหรับคลิปเขาตอนเจ้านี่ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเขาต่อ ช่วงสายๆกันต่อเนาะ
ต่อช่วงสาย
ต้องใส่
ครับเข้าป่าใหม่เนาะว่าจะหมานเฮ็ดอันหยังนะครับ มาลุ้นกันครับ กับเอาไซสาวเน็ต
บอกได้บ้านน้องแพง
แล้วก็ปอไทยบ้านน้องแพงคนฮักบ้านนาฮักบ้านนาเนาะครับ
เจ้า
วันนี้เขาจะ คลิปนี้เขาก็พอแค่นี้ก่อนเนอะพี่น้อง ลาปีแล้วน้องไปก่อนไปหาปลาใหม่เนาะ
ครับรุ่นกันอีกปลาหนึ่ง
ครับลุ้นกันครับ ครับสำหรับวันนี้ก็
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับรุ่น
ดีจ้า
สวัสดีเจ้า
รุ่นกันช่วงสายๆเนอะ
อ่ามันมานอยู่ครับผม
หนังเจ้า
ครับ
หนักอยู่
ไฟหลายเนาะ
เห็ดไข่มันนัก